อือหือ
อือหือ
อือหือโอเคค่ะ
อือหือ เฮ้ยอันนี้เป็นรูป เป็นรูปหมีที่ไม่เหมือนหมีเลยอะ ว่าแล้ว
โอ้ไปหยิบ
พ่อไปไหนมา
ว่าแล้วว่าพ่อไปไหนมา
นี่ของใครนี่ของใคร
ของแม่
ของแม่เหรอ
โอ้
โอ้
สั่งมาวาเลนไทน์ค่ะนี่ของต้นหอม
โอ้โห
นี่ของต้นข้าวค่ะ
ก่อนไปรับชมคลิปน้องๆอย่าลืมกดปุ่มติดตามปุ่มสีแดงๆนะคะ กดได้เลยค่ะตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกัน
วันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ
นะคะ
พ่อเคนค่ะซื้อนี่มาให้
ค่ะ
มาร์ชเมลโล่มาร์ชเมลโล่รูปอะไร อันนี้รูปอะไรคะน้องของน้องต้นข้าวรูปอะไร
อันนี้รูปหัวใจค่ะ
ของต้นหอมรูปอะไรคะ
รูปแพนเค้กค่ะ
อ่ะแล้วอันนี้รูปอะไรคะ
หมีค่ะ
หมี อันนี้เป็นรูปหมีอ่ะรูปหัวใจรูปหัวใจมั่ง
แก่นะ ไอ้รูปใจรูปใหญ่
รูปหัวใจรูปหัวใจ อันนี้เป็นรูปแพนเค้กอ่ะกินลองชิมเลยดิฟาวแกะแกะเลยค่ะ
ก่อนอ่ะ
แกะเลยค่ะ ไหนแกะรูปหมีด้วยนะแม่แกะรูปหมี
แกะ
นี่อ้าว แกะไม่ออกไม่เอาไม่ใช้ฟันกัดลูกฟันเหยิน
โอเคออกแล้ว
เดี๋ยวฟันจะนี่เสียสินี่โอ้ โอ้ ไหนดิ
กินนะกินนะกินน่ากินอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ขออะไรขออะไร ขออะไร
ไหนแล้วรูปหมียังแกะอะไรไม่ได้เลยแป๊บนึง
เร็ว นี่ค่ะ
ไหนรสชิมรสชาติดิรสชาติเป็นไง
ไปไปกินสีเขียวกันนะคะ
หนูต้องนั่งลงลูกมองไม่เห็นเลยค่ะอ่ะนั่งลงเออนั่นแหละนั่งตรงนั้นแหละเป็นไง โอ้แกะไม่ออก เออแกะไม่ออกไม่ใช้ฟันดีกว่า ว้ายแกะไม่ออก โอ๊ย โอ๊ยแกะไม่ออก เฮ้ยอันนี้เป็นรูป เป็นรูปหมีที่ไม่เหมือนหมีเลยอะ เอ๊ะ หน่อยด้วยกันเนี่ย อันนี้รูปอะไรแพนเค้กอันนี้เหมือนแพนเค้กอยู่ไหนรูปหัวใจหน่อยดิโอ้น้องเป็นกำเลยเหรอลูก
แม่ค่ะ
น้องหยิบเป็นกำไปรอแบ่งกันมั่งแบ่งกัน
แม่ขอชิมมั่ง อืม
เอาต้องข้ามไม่ต้องกินสองอันนี้เลยนะ แบ่งเปล่าแบ่งไหมแบ่งไหมเอาแบ่งเอามามาให้น้องให้ Peehom กินมั่ง
ไอ
อ่ะรูปหัวใจหายในรูปหัวใจไหน อันนี้เป็นรูปหัวใจนะ
อ้าว
ไอ้ ว่าแล้ว
โอ้ไปหยิบ
พ่อไปไหนมา
ว่าแล้วว่าพ่อไปไหนมา
นี่ของใครนี่ของใคร
ของแม่
ของแม่เหรอ
โอ้
โอ้
สั่งมาวาเลนไทน์ค่ะนี่ของต้นหอม
โอ้โห
นี่ของต้นข้าวค่ะโอ้โหกินเลยละไม่
อ
เอาดอกไม้ใช่ไหมื
ม
อือหือ พ่อตาตั้งใจมาให้กินดีๆนะคะ
ของพ่อก็มีนะ แม่ก็ทำให้เหมือนกันพ่อเดินไปดีอยู่ตรงนั้นอะ ต้องเปิดผ้าออกก่อนนะระวังระวังแตกระวังแตก
โอ้โห แม่ไม่มีเวลาออกไปซื้อแม่ทำอะไรพ่อจะดูดิ
สั่งมาจากนี่แล้วก็เอามาเป่าเอง <laughs> แตกไปสี่ห้าลูกเลย
โอ้โห
อันนี้ให้พ่อเคน
โอ้โห
อืม
อย่าวางวันนี้วางมันเป็นฉากข้างล่างนะโอ้โห
โอ้ อืมดอกไม้สวย สรุปแล้วจะเป็นคลิปกินเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ดอกไม้แทน
แม่พ่ออุตส่าห์ตั้งใจไปซื้อให้ทำงานมาพ่อไปตั้งใจซื้อให้
ไหนถามดูเนี่ย อื ม
เอาลาเพื่อนๆไปกินก่อน
รักพ่อบ่ารักพ่อไหมจุ๊บพ่อดิหน่อยจุ๊บพ่อหน่อยดิรักพ่อไหม
อ๋อ
เอาจุ๊บตรงนี้เลยให้กล้องเห็นด้วยให้กล้องเห็นด้วย
อือหืออือหือ
มาจุ๊บตรงนี้เลยให้กล้องเห็นด้วยพ่อเหยียบมากล้องเห็นด้วยเดี๋ยว
ไหนไหนเอาจุ๊บดิ อือหือ
อือหือ
อือหือโอเคค่ะ
อือหือ
บอกว่าลาเพื่อนๆไปกินก่อนค่ะอย่าลืมฝากไลค์กด
อ่า
เอาวันข้างนึงก่อนค่ะ
อ่ะ
ว้า
เขียนไว้ก่อนค่ะให้ให้พี่หาน้องค่ะนะคะบ๊ายบาย
อ่ะเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกรอบค่ะขออีกรอบแต่แบบกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนอืม
พูดดีๆพูดดีๆลูกค่ะ
อันนี้อร่อยกลิ่นสตรอเบอรี่
หนึ่ง สองสาม
สวัสดีไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้ให้ Peehom Nongkhao ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะเอาจับมือนะ
บ๊ายบา ย
ค่ะ
โอ้ยปิดก่อนบายบายบาย
ไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ อืม อ่ะ
<laughs> อ่ะกินกินหมดเร็วๆกินหมด
อ่า
อ่ะลองกินบ้าง
ให้พ่อ อือหืออร่อยอร่อยอร่อย
อือหือ
นุ่งข้าวนุ่งข้าวเลยนุ่งข้าว
อือหือ
อันนี้เป็นรูปแพนเค้กน่า
อือหือ
อือหือ
กินมาก
โอเคค่ะ